สวัสดีทุกคนนะคะ ใครที่ตื่นแล้วเนาะครูสิตาชวนนั่งสมาธิ ไลฟ์สด <laughs> ด้วยใจเบิกบานกัน นี่เป็นการไลฟ์ตี 6 โมงครั้งแรกสิเนาะ ดูท้องฟ้าในห้องนอนครูไปก่อน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ใครมาแล้วเรามานั่งสมาธิรวมกันนะคะ ถ้าเกิดคุณนอนเร็ว แล้วก็ตื่นเช้า มันจะตื่นเช้าได้เองเนาะ ประมาณเมื่อคืนครูนอนเร็วนะคะ ครูก็นอนเร็วทุกวันนั่นแหละนะคะ มา ทำความดีไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนะครู เผื่อคนในเพจนิดนึงนะลูก สักครู่เดียว ไม่เห็นหรอที่รักเปิดไฟอันนี้ให้หน่อยค่ะ โอเคค่ะ พอแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเราตื่นเช้ามา แล้วเรานั่งสมาธิเลยเนี่ย ถือว่าเป็นการตั้งโปรแกรมที่ดีมากนะคะ หรือการขอบคุณทุกสรรพสิ่ง หรือเราโพสต์ข้อความดีๆอย่างนี้นะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ในตอนเช้า ถ้าเกิดว่าเราตื่นมาแล้วเรามีการรีเซ็ตตัวเองแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ มันก็จะง่ายที่จะมีสิ่งดีๆดึงดูดเข้ามาหาเรา เพราะว่าตอนที่เราตื่นมาเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่สลึมสลือ ถ้าจิตเราคิดแต่เรื่องดีๆอะค่ะ สิ่งดีมันจะเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าตอนเช้าเราตื่นมาแล้วเรากระสับกระส่าย นะคะ หมายถึงสมมตินะคะ บางคนเนี่ยมีลูกต้องไปโรงเรียนต้องตื่นมาเนี่ยต้องรีบไปเรียกลูกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ครูแนะนำว่าตื่นก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อว่ารีเซ็ตตัวเองจะดีมากที่สุดเลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่คิดว่าจะมีคนมาเยอะเหมือนกันเนาะ เพราะว่า มันเช้ามากนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูต้องเตรียมตัวไปตักบาตรก็เลยอ่ะเรื่องราวดีๆ ปกติครูก็นั่งสมาธิทุกวันอยู่แล้วนะคะ ครูก็เลยคิดว่าอ่ะมาพาพวกเราไปนั่งด้วยกันดีกว่าดีไหมนะคะ ที่เราจะตื่นเร็วขึ้นสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเรามานั่งสมาธิร่วมกันเนาะ ก็ไม่บังคับนะ ถือว่าใครทำใครได้เนาะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ ถ้าในทุกๆวันที่เราลืมตามานะ ทั้งก่อนนอนหรือว่าตอนที่เรา ตื่นมานะคะ จัดเวลาอีกสักครึ่งชั่วโมงหรือล่วงหน้า10นาทีก็ได้นะคะ ที่จะตั้งจิตรีเซ็ตโปรแกรมตัวเองนี้ครูการันตีว่าชีวิตคุณเปลี่ยนนะคะ ถ้าเช้าเย็น เช้าก่อนนอนนะคะคุณมีการที่จะ reset จิตตัวเองนั่งสมาธิแบบนี้และตลอดทั้งวันเนี่ยเราก็รักษาอารมณ์เราให้ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งนะคะไม่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนี่มากระโดดเตะครูสิตาได้เลยนะคะการันตีมากๆเลยนะคะกับการทำดีแบบนี้ตลอดเวลานะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่เป็นผู้ปกครองดูแลลูกนะคะถ้าเราต้องตื่นมาแล้ววิ่งแบบว่ารีบเลยที่จะไปดูแลลูก นะคะแบบว่าเราไม่สามารถที่จะ reset จิตตัวเองในวันนั้นได้มันจะเป็นอีกวันหนึ่งที่มันเป็นความวุ่นวายของเรานะคะบางคนทำดูแลลูกด้วยความวุ่นวายแล้วกลัวจะไม่ทันกับเวลานะคะก็แนะนำว่าเราตั้งเวลาปลุกนะคะแล้วตื่นเร็วกว่าเดิมอีกสักนิดหนึ่งนะคะอีกสักนิดหนึ่งขยับเวลาอีกสัก20นาทีก็ได้หรือ10นาทีก็ยังดีนะคะเพื่อมา10นาทีก็เพียงพอนะ17วินาทีจักรวาลทำงานแทนเราเยอะมากนะคะถ้า1นาที8วินาทีเนี่ยจักรวาลทำงานแทนเราเป็น2ล้านชั่วโมงเลยดังนั้นเนี่ย จริงๆ10นาทีทันไหมทันนะตื่นเร็วกว่าเดิมสัก10นาทีก็ได้ค่ะเพื่อมา reset ตัวเองนะคะในการตั้งโปรแกรมด้านดีของตัวเรานะเพื่อการนำพาตัวเองไปสู่สิ่งดีๆตลอดทั้งวันเนาะรวมถึงก่อนนอนที่เรานั่งสมาธิกับครูสิตาเนี่ย ก่อนที่เราจะนอนไปอย่างน้อย10นาทีเนี่ยก็นอนขอบคุณร่างกายขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะขอบคุณเรื่องราวข่าวดีขอบคุณที่เรามีลมหายใจได้ไปต่อนะคะแล้วก็รู้สึกปิติอิ่มเต็มนะคะแล้วก็หลับไปไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะสบายๆโอเค เดี๋ยวครูต้องรีบไปตักบาตรนะฮะ <laughs> ไม่รีบหรอกทันอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวครูต้องเตรียมตัวไปตักบาตรนะคะก็ เดี๋ยวพวกเราทุกคนเชื่อว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรานั่งสมาธิด้วยกันนะคะอ้าว พิมพ์มาหน่อยค่ะหนูพร้อมตั้งจิตตั้งใจนั่งสมาธิไปกับครูสิตาค่ะเพื่อการรวมสมาธิจิตของเราเนาะ เพื่อการรวมสมาธิจิตของเรานะคะ สดชื่นเบิกบานนะคะวันนี้วันดีๆของพวกเราทุกคนนะคะ หนูพร้อมนั่งสมาธิกับครูสิตาค่ะวันนี้ครูสิตาพาขอบคุณ คนดีนะฮะมากมายที่อยู่รอบตัวเรานะคะเราก็เริ่มขอบคุณสิ่งดีด้วยกันนะฮะ สิ่งดีเกิดขึ้นตลอดเวลาแหละลูกถ้าเรา สำนึกรู้คุณและไม่ลืม ที่จะขอบคุณนะฮะ อ่ะ โอเคพร้อมนะคะป่ะ5นาทีนี้จะเป็น5นาทีที่ทรงพลังมากเพราะว่าเรานั่งรวมกันตั้งเยอะแน่นะคะรวมถึงคนที่ตื่นมาย้อนหลังด้วยจะได้เห็นคลิปนี้นะคะไปค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา เพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต เติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่เป็นแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
อนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกคนนะคะ แล้วครูเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเราทุกคนนะคะตั้งจิตตั้งใจไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นยิ้มสู้นะคะยิ้มยินดีปรีดาเรามีชีวิตสั้นเกินกว่าที่จะไปนั่งทุกข์ทรมานกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะปล่อยวางสบายๆเชื่อใจไปเลยว่าจักรวาลพร้อมสนับสนุนเราครูรักพวกเรานะคะแล้วก็จะทำความดีต่อไปจะไม่พูดให้ฟังค่ะแต่จะทำให้ดูแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะดีไหมที่เราจะนั่งด้วยกันทุกวันถ้าใครคิดว่าดีก็เม้นไว้นะคะเดี๋ยวทุกเช้าครูจะได้มานำพวกเรานั่งสมาธินะคะ Love you จ้า